เจนจ๋าสวัสดีค่ะ จับตาความปังใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ซึ่งเป็นนางเอกที่น่ารักสวยสายฮาก็ได้ ก็ต้องติดตามผลงานของเธอกันนะคะ ที่ตอนนี้ก็มีละคร สี่ วันรวดที่กำลังออนแอร์อยู่ตอนนี้ ทั้งทางช่อง สาม และช่องวัน ช่อง สาม คือเรื่องสร้อยสะบันงาที่ออนแอร์ทุกวันจันทร์และวันอังคารที่เจ้าตัวเผยว่าใช้เวลาถ่ายทำเกือบ สอง ปี ส่วนสิเนหาส่าหรีก็ออนแอร์ทางช่องวัน ทุกวันพุธพฤหัสทั้งสองเรื่องต่างกันมาก แต่นางเอกของเรื่องเป็นคนมั่นใจ และมีหัวใจนักสู้มาก นอกจากงานแสดงงานพรีเซนเตอร์ที่เราได้เห็นผ่านทางหน้าจอ ก็ยังมีละครที่กำลังถ่ายทำอยู่อีก สำหรับใบเฟิร์นเป็นอะไรที่สวนกระแสมากจริงๆ นอกจากนี้แล้วเธอยังมีช่อง YouTube ของตัวเองที่ชื่อว่า Fan Zone Channel เปิดมา สอง ปีมีคลิปออกมา สิบเก้า คลิปแล้วนะคะ โดยตอนแรกคือก่อนจะมาเป็น Friend Zone สำหรับเรื่อง Friend Zone ชื่อภาษาไทยคือระวังสิ้นสุดทางเพื่อน สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ใบเฟิร์นได้ประกบคู่กับนายณภัทร เป็นเรื่องราวความรักระหว่างเพื่อนที่สนิทสนมกัน มีโมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่างเพื่อนรักที่อารมณ์ประมาณเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อ ระหว่างที่ดูก็ลุ้นมากว่าความรักระหว่างเพื่อนจะสิ้นสุดจริงหรือ ถ้าเปลี่ยนสถานะจากเพื่อนมาเป็นแฟน จนสุดท้ายจบแบบมีความสุข ตามไปดูกันได้นะคะ เพราะทั้งคู่ยอมออกจาก friend zone แล้วก็รักในแบบคู่รัก จบลงด้วยบรรยากาศที่มีความสุขมาก ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ฉายให้เราได้ชมกันแล้วในช่วงวันวาเลนไทน์เมื่อสองปีที่แล้ว ถึงผ่านมาสองปีแต่ก็ดูได้แบบไม่เบื่อจริงๆ ขอบอกเลยนะคะว่าใบเฟิร์นกับนายณภัทรเคมีเข้ากันมาก ยิ่งแสดงด้วยกันในละครเรื่องสร้อยสะบันงาเป็นละครแนวพีเรียด แต่มีซีนโรแมนติกระหว่างนางเอกกับพระเอกให้เราได้อมยิ้มกันเยอะอยู่นะคะ ยิ่งดูยิ่งฟินจนอยากให้ทั้งคู่เป็นคู่จริงกันมากๆ ถึงแม้ว่าทั้งคู่ออกมายืนยันกันแล้วว่าเป็นเพื่อนสนิทกันในวงการเท่านั้นนะคะ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ